ปุระ กลับแล้วใช่ไหมครับยังอยู่ไหมฮะ ถ้าอาจารย์ไม่อยู่ก็พระคุณเจ้าอยากจะสนทนาธรรมให้พรญาติโยมนิมนต์หลวงพี่
อาตมาขอไว้กำลัง ไว้อะไร โยมไม้หนึ่ง ขอให้ทุกคนสู้ๆและปลอดภัย แกนนำทุกคน ขอให้ทุกคน เพื่อให้กำลังใจทุกคนด้วย
ครับนมัสการเอาแดงกรุงธนนะครับมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่งเรามีเพื่อน ที่ได้ทำงานเพื่อชาติอย่างเหลือเชื่อตลอดชีวิตแดงกรุงธน15 เขตครับเชิญมาร่วมบันทึกภาพ ร่วมกันอ๋ออาจารย์ภักดีครับเชิญนะ อาจารย์ภักดีธนปุระท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราทางวิชาการให้แนวคิดความรู้จุดไฟในหัวใจครับกราบเชิญอาจารย์ครับเชิญนะ
ครับผมขอ ไว้อาลัยคุณไม้หนึ่งนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้รู้จักกันอย่าง สนิทสนมนัก นะครับแต่ก็รู้ว่าเป็นเพื่อนอุดมการณ์ ร่วมกันเพื่อปกป้อง ประชาธิปไตยในประเทศไทย สำหรับเรื่องคุณไม้หนึ่งนั้นผมมี เรื่องนิดเดียวนะครับจะพูดว่า จะบอกทหารนะครับ ผู้ที่สังหารคุณไม้หนึ่ง บอกว่า อีกไม่นานนะครับ เมื่อประชาชนจะลุกฮือขึ้น ทำโทษทหารเหล่านั้น ขอให้ทหารเหล่านั้นนะครับ อย่าได้ขอความกรุณาจากพวกเรา เพราะว่า เวลาทหาร ปราบปรามประชาชนนั้น ประชาชนไม่เคยขอความกรุณาจากทหารเลย เมื่อเราอีกไม่นาน ปราบปรามพวกท่าน ขอนะครับ อย่าได้ร้องขอความกรุณาจากพวกเรา เพราะพวกเราไม่เคยขอความกรุณาจาก บุคคลเหล่านี้เลย นะครับผมขอพูดอย่างนี้ครับนะครับขอเป็นความคิดว่า ขอฟังไว้ให้ดีนะทหาร นะครับผู้ที่ทำการเหิมเกริม ใช้อาวุธปราบปรามประชาชน นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอากลุ่มธนบุรีบันทึกภาพนะฮะบันทึกภาพรวมหมู่ รวมบันทึกภาพนะครับเอารวมบันทึกภาพหน้าศพนะฮะ ไปรวมกันบันทึกภาพที่หน้าศพ กลุ่มธนบุรีนะฮะ15 เขต ธนบุรีจะขอพูดมาโอเคธนบุรีจะขอพูดหน่อยนึง
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมในนาม ไผ่แดงครับ ผมจำคำพูดของท่านสมัครว่าความกลัวทำให้เสื่อมยิ่งกลัวมากยิ่งเสื่อมมาก ทุกวันนี้ที่เขาทำกับเราเพราะเขากลัวเราถ้าเขาไม่กลัวเขาไม่กัดเรา คือถ้าเขามีความกล้าเขาต้องสู้กันด้วยเหตุผลสู้กันด้วยข้อเท็จจริง แต่เขาไม่ทำอย่างนั้นเขาใช้วิธีหมารอบกัด ซึ่งแสดงถึงความกลัว สุดขีดของพวกเขา เพราะ ความกลัวที่กัดนี้เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ สัตว์ที่มันกัดคนเพราะความกลัวคนพวกนี้ก็ไม่เดี่ยง ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ครับ แค่นี้นะครับ
กลุ่มธนบุรี กลุ่มธนบุรีไปบันทึกภาพหน้าศพเลยกลุ่มแดงธนบุรีทั้ง15เขต เชิญครับเชิญฮะ นะให้ระบายกันนิดๆหน่อยๆพอได้หอมปากหอมคอ พี่น้องที่เคารพ การร่วมบำเพ็ญกุศลศพในวันนี้ ก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย ก็ขอบพระคุณคณะ ท่านผู้มีเกียรติตั้งแต่ท่าน ทายาทคณะราษฎรสายตรง พันตรีพุทธินาถพหลพลพยุหเสนาพี่แมว ซึ่งเป็นบุตรชายของพลเอกพญาพหลหัวหน้าคณะราษฎร 2475 กลุ่มนิติราษฎร์ที่นำโดยท่านอาจารย์วรเกตภาคีรัตน์อาจารย์ปิยบทแสงกนกกุลและก็คณะของท่านได้มาให้เกียรติผู้วายชน อาจารย์ท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิชิตลิขิตจิตสมบูรณ์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ จรัญดิษฐาพิชัย ท่านอาจารย์ภักดีธนปุระ ท่านพี่อริสมันพงษ์เรืองรองหรือพี่จี้พวกเรา แล้วก็ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จรุพันธ์กุลดิรก แล้วก็ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์สุดสงวนสุธีสรหรืออาจารย์ตุ้ม แล้วก็อีกหลายท่านที่เป็นอดีตสสจังหวัดหนองคายจังหวัดอุบล แล้วก็ท่านสสปฏิริศบัญชีรายชื่อ จากกรุงเทพสวจากจังหวัดสระบุรีหรือสจใหญ่เดิม แล้วก็ทุกท่านท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ คณะเจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งและประทับใจแม้ไม่รู้จักกันโดยสายเลือดแต่ว่าการมาร่วมงานของคุณไม้หนึ่งกับวันนี้ทำให้ครอบครัวคุณไม้หนึ่ง รู้สึกผ่อนคลายในความสูญเสียบุคคลเป็นที่รักและเป็นเสาหลักของครอบครัวลงไปได้ระดับหนึ่ง แล้วก็มีแต่ความรู้สึกประทับใจปลาบปลื้ม จากความสูญเสียนั้นก็แปลเปลี่ยนเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่มีความผูกพันกับคุณไม้หนึ่งกอกุนที ที่ได้มาทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองและได้เสียสละอย่างยิ่งใหญ่เพื่อประโยชน์ของประเทศของเรา นี่คือเรื่องที่ไม่สามารถจะซื้อหาได้ไม่สามารถจะแลกเปลี่ยนด้วยเงินตราราคาแพงได้ ไม่มีขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าแต่มีที่เวทีการต่อสู้แต่มีที่สถานที่แห่งนี้ จึงกราบเรียนพี่น้องไว้นะช่วงนี้ท่านก็จะร่วมกันบันทึกภาพนะบันทึกภาพนะไว้เป็นที่ระลึกนะแล้วก็ถือว่าพบปะสังสรรค์กันเพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดถ้าท่านสะดวกสามารถมาร่วมได้สามารถมาเป็นเจ้าภาพมาฟังพระสวดได้ได้มาพบปะแลกเปลี่ยนกัน เราไม่สามารถไปเวที ปราศัยของฝ่ายประชาธิปไตยที่จุดอื่นได้ก็มาที่วัดแห่งนี้เลยครับพอได้พูดคุยกัน
กระเป๋าของสายแดงพอดีหาย
สวัสดีครับ อะไรครับ
กระเป๋าหายกระเป๋า
กระเป๋าสีอะไรฮะ
สีดำครับสีดำ
กระเป๋าสีดำอยู่ตรงนี้ครับกระเป๋าสีดำอยู่ตรงนี้ ของใครฮะ
พรุ่งนี้เอเชียอัปเดตเป็นเจ้าภาพ
พรุ่งนี้ โทรทัศน์เอเชียอัปเดตเป็นเจ้าภาพนะครับ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องมา ร่วมงานอ้าวคุณป้าถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ได้เลยครับ
เห็นไหม
ครับเจ้าภาพแดงธนบุรีนะครับท่าน บันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึก
เจอแล้วครับ
ครับเจอแล้วใช่ไหมโอเคโอเคร่วมกันบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกพรุ่งนี้เอเชียอัปเดตจะมาถ่ายทอดสดด้วยครับถ่ายทอดสดแล้วก็เป็นเจ้าภาพด้วยผมก็จะมาร่วมดำเนินรายการ ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเราจะมาต้อนรับพี่น้องเราตรงนี้นะช่วงนี้ก็คงจะ เป็นอันปิดเวที ให้พี่น้องได้บันทึกภาพกัน นะได้พูดคุยกันก่อนที่แยกย้ายกลับบ้านเราก็ควรจะกลับบ้านแต่หัวค่ำไม่ควรจะดึกจนเกินไปเพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ยัง ไม่เรียบร้อยสักทีเดียวตำรวจก็ยังดูแลพวกเราอยู่ครับขอบคุณท่านหลวงพ่อเจ้าวาดพระสงฆ์คณะ มัคคทายกและผู้ที่ดูแลสถานที่ให้พวกเราได้มาทำหน้าที่ท่าน อดีตสสเขตดอนเมืองสสเก่งการุณที่มาดูแลพวกเราด้วยความเรียบร้อยวันนี้ท่านไปทำฟันด้วยนะครับไปถอนฟันเลือดเรียกว่าเลือดกบปากเลยครับวันนี้นะปวดฟันก็ยังมาทำหน้าที่เป็นมัคคทายกให้พวกเราผมก็ถือโอกาสพูดคุยกับพี่น้องไว้เพียงแค่นี้อ้าว ไอ้ นี่จะมีอะไรจะคุยเชิญ
ก็เรียนเชิญพี่พรสถ่ายรูปร่วมกับประชาชนสักครู่นะครับ เอาละครับก็ พิธีการวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับแล้วก็ท่านที่มาแล้วก็เรียนเชิญจะจุดธูปบอกกล่าวส่งดวงวิญญาณของคุณไม้หนึ่งก็เรียนเชิญนะครับและอาหารทางด้านข้างยังมีอยู่นะครับทั้งข้าวต้มหมูจากเฮียสี่ อ่างทองนะครับ ลอดช่องนะฮะ ข้าวต้มเครื่องมีอยู่นะครับทางด้านหลังนะครับ กลุ่ม24มิถุนาก็เอามาเลี้ยงรับรองกันนะครับเรียนเชิญได้นะครับท่านที่ยังไม่ได้ทานอะไรก็เรียนเชิญนะครับด้านข้างศาลายังอยู่นะครับ แล้วก็เรียนเชิญท่านที่ยังไม่ได้จุดธูปเชิญขึ้นมาจุดธูปนะครับ
ข้าวแกงไข่เจียวอยู่นั่นแล้วนะข้าวแกง
ข้าวแกงไข่เจียวนะครับไข่เจียวข้าวต้มกุ้งมีเห็นมีกุ้งมีหมู นะฮะมีปลากรอบนะครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณละพีพันธ์พงเรืองรองและคุณนิสมันพงเรืองรองอีกครั้งนะครับ ที่วันนี้มาให้เกียรติเป็นเจ้าภาพนะครับ รวมทั้ง